นี่พี่น้องผลงานของผู้เฒ่าผู้แกเเฮ้ยปะบูมาอากีกแล้ว or, พี่น้องปอดสินปะบูทั <c oughs> <c oughs> กทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องตอนนี้ออกหาอยู่หากินคือเก่าลงไปซื้อมาเนี่ย ไปใส่เบ็ดเบ็ดกับวาลายนะไป,ไปอมกันพี่น้องกดหลังยางลงไปเซ่แหละมันนี่กับไปคุณเดียวแหละมันนี่ไปหอนแล้วโอ้พี่น้องนำเขาลงลาไล่แท้ตะกี้คือย่างน้าเดียวนำหอดว้ อตะกี้นี่น่ำแถวนี้แหละเดินเดินจนข้าวป่อยงัวแถวนี้จนได้นี่ยข้าวป่อยงัวปล่อยควายพี่น้องเห็นไหมบริการในแดดแห้งขนาดแต่เก่าในแถวนี้มันเป็นน้ำมันเลยเป็นวังเบิดเดินเดิจนแห้งหมดเลยพี่น้องข้าวป่อยงัวปล่อยควายพอดีขัดแถวนี้ โอ้บ่ควายมีแต่ตุ่ยๆเลยโอ้ตัวพี่น้องนั่ลงแหงอลยลิหากกระลงนี่นะซองสามมือเฉยมือเลยต้นใหม่แต่เก่าวฟูกาจะทิ้งบ้นนั่นเลยเนี่พวต่าเลยปอ้นั่มแหงนึงตันนี้คือขามือไปแล้วพี่น้องการิีหาใส่หม่องแถวนี่แหละแถวเข้มๆเชยนี่แหละใส่หม่องใส่เบ็ดอยังต่าง มันนี Friend, th ่ล <Far> ุยเดียวพี่น้องลุยเดียวเอามันนี่กะนมามีหอยนะหอยฟันอีกนี่ฟันเถียวไปเถียวมาแถวแถวแคมปีนี่นะนี่แหละพี่น้องจะใช้มองกับแท่นแท่นนี่แหละนี่เลกะจะใช้เบ็ดญี่ปุ่นบอลปากหอยนะหอยน้อยหนึ่งบอลนั่นแหละก็แดดแหงบรรยากาศ ดีขนาดพี่น้องมื้อนี่แต่เก่านี่พี่น้องนำมันขึ้นแต่เก้านะฮอดพี่นี่ลงเรียร้อพี่น้องเอ้ยระมาณติดป้ายนี่แหละป้าลงก็ได้ลงลึกขนาดเอาไวจีไปใช้ถังพุ่นแต่ว่าพายเหือบอะไ้พี่น้อง มือแห้งค่อยกับบ่ได้บ่ได้สบายปันใด้แต่บรรยากอยู่ล่าลนะก็เลยลงไปหาใส่เบ็ดใส่มองก่อนตอนนี้เฮาทีใส่นะเงียเบ็ดก่อนพี่น้องนี่เบ็ดกะเจ็ดล่างบ่ค่อยลายปันใดบเอาหน่อยเดียวเพราะว่าเบ็ดบริสุทธิ์แต่เดือนก่อนๆน่ะจักไปใส่เบ็ดพี่น้องเฮาลืมบอลเอาไว้ก็เลยเอาแต่เจ็ดล่างนี่พอคันว่าใส่มื้อไรจะมันพอได้ประมาณ2-3โตกะ เด,ดีื้ออีกเพิ่มถ้าว่าใสา่จัดล่างบ่ถืออย่งเลยแหละเดี๋ยวบ่ได้ซื้อพี่น้องอืมนี่เอาจัดล่างพอนี่แต่ก็นี่เหนือนี่เอาหอยเลยนี่มันจะได้พ้นหรือบอ่พี่น้องนี่เอาเหนือหอยเลยหารุ่นนึ่กันมันจะได้จากโต ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ด้งที่เราใส่เยอแล้วนี่เอาเยอหอยเลยสบายตอนนี้เราซส่ใส่ม่องก่อนพี่น้องจะหน่มันคำขาใส่ม่องก่อนหลังจากใส่ม่องแล้วเราใส่ใส่เบ็ดต่อขาใส่ม่องก่อนมองมันจะยากนนหน่อยนึงไปไปอมกันเลย โอเคละพี่น้องตอนนี้คือใส่มองแล้วแล้วตอนต่อไปเขาสใส่เบ็ดนี่มันจะได้รลุดนนุนกันไปอื่นพี่น้องว่าชิได้จากโตเบ็ดเนี่นะเขาบว้นในใจเบ็ดเจ็ดล่างมันชิได้ปลาซองทำโตเ <laughs> บิร์นุนกันไปเขาสิผาพี่น้องใส่แถวนี่แหละนี่มัดบอลคนใหม่นี่งานใหม่ยางต่างๆนี่แหละนี่แหละ เอามาใช้ตัวนี้เลยได้พี่น้องนี่ข้าแกออกนี่แกมัดใส่ใหม่ต่อยังอีกเยังอีกะสีลางเฮาสิไปทางเฮือยนีูเฮาสิไปใส่บงวังนะกการใส่มองใส่เบ็ดกสำเร็จแล้วพี่น้อง เอา้าลุ้นน้ำกันไม่อื่นว่าจะได้หรือบอ่เขากับบนในใจเป็นไายพี่น้องว่าสิได้ปลาเพราะว่าดูนแล้วบ่ได้ไปใช้มองกับใส่เบ็ดเลยนะเขาบ่ฮห้ว่าป้ามันจะถึกหรือบอ่ไม่แต่เขาพาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่แกอเเอกไปเบิดแหละใส,ส่สำร็จสำร็จแล้วตัวน,นี้นะเบ็ดบบมีพี่น้องมันขาดแล้ว ได้เจ <ersch> ็ดลางคอยคิดว่าได้กบเป็นเลขเป็นแปดเจ็ดลางกับขันมันใชมานกัมัดกับบญยากิพี่น okay, ้องมันก็ได้คือกันกะโอเคพี่น้องผ่านการใช้เบ็ดใช้มองเทว่าแล้วเฮาไปรุ่นน้ำกันเมื่ออื่นว่าชิได้จกโตพี่น้องทั้งมองทั้งเบ็ดนะเฮากะบนใจว่าชิได้ปลาพี่น้องกะตอนนี้ว่าชินอนพี่น้องเอยแต่ว่าเูาจิกตัวเองกับสบายสองซมเมอเลย ขาก็ได้กินข้าวเสียอ่ะพี่น้องข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินตอนนี้ก็ห้าโมงแรงบัทันได้หิวข้าวเลยตอนตูวก็เมื่อยมัดพี่น้องตอนนี้ก็เมื่อยแห้งจากเสียงเมื่อยจังไดกะไปเจอกันเมื่อยเลยทันทันกะตอนเช้าเมือต่อมาพี่น้องข้าไปลุ้นเดียวกันไปยาเบ็ดยามองว่าเาจะได้ปลาถ้าข้าได้ก็ข้าได้กินพี่น้องข้าวบ่ได้ก็ข้าวบ่ได้กินไปบึ้งพร้อมกัน เบืง้งผู้เฒ่านะกำลังปิดปลาอยู่พี่น้องเฮาคือไปเบื้งวัดเราได้เรบาบอกปลาเฮาเฮาหา,หาก็เห็นพำลังไกลเหรอโ<ก>อ้นี่พี่น้องผลงานของผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> ให้เถ่ามาในีนก็จะจา้าเกาขนาดเถ่าพปนี้พี่น้องยังหากินได้คืดเบื้งแต่เช้าบ้านกะ ประมาณสองกิโลแล้วขึ้นภูอีกอย่างไปเราจะแข็งแห่งอะไรอาย,อยุประมาณเจ็ดสิบปลายปีปกาะกากีนก <c oughs> ต้อแต่ละคน,ขนเขาหากักมายามหมองยามเบ็ดและพี่น้องสาวผอมบงกองของเขาไปตอนนี้เขากับิลงไปยามเบ็ดกันยามเบ็ดก่อนหลังจาก ย่าเบ็ดแล้วก็ย่ามองต่อไปไใส่เลยเบ,บ็ดหางเมื่อวานนี่ครับเอา้าโหพี่น้องปอดเชื่อขาดเลยดิ่ปอดตัว จักปลาอีหยังนี่นะโอ้พี่น้องเอ้ยเชือกขาดจนได้ปาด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 เก่งไรเก่งไรปลานะสงสัยปลาใหญ่นี่แหละพอต่อเชืด้ยดิสชได้เบ็ดพี่น้องสชได้เบ็ดนี่ตื่หลับนึงโอ้ย ừ thì vừa thử ô hỏi nha, cứ câu vô ủa tôi nằm đây sẽ láy cái này ตอนนี้เนี่ยนเหนื่อยมืดตัวนี้เหนื่อยหอยนะบ,บุ้มีเลยพี่น้องมีแต่เหลมเบ็ดเฉยๆมากินได้โอ้ยมากินเฉยเอาเบิ่งแล้วก็เอากูซ้ำหลังยังอีกอันนาซีหลังแล้วก็เอาเอาเหือไปแล้วบัดน,นี้เพราะว่าน้ำมันจะลึกมันอยู่ว่างๆหน่อยหนึ่งนะพุน่นตาม,มน,นั่นแหละไปบุธงแล้วบัดนี้เอา Cảm nhận ở tên nữa, các bạn nhé. thử luôn nè. Nhiều hỏi đều Cắt bếp chứ gì. Bộ thử thử lời, các bạn nhé. Hiện tế nhiều cơ cầu. Thưa bà, hỏi nhà bếp, cô bếch เบิดแล้วพี่น้องตอนต่อไปเฮาสีไปกูมองไปเบ็ดละแตกตัวโกมี่พี่น้องรุ่นกันมองมนันนี่มันจะได้จักโตัว เฮ้ยมันแล้วพี่น้องมันแล้วมันแล้วมันแล้วนั่นมาอีกแล้วปลาสกังน่าจะมาอีกหรือเป่พี่น้องเอาเกาะแล้วเกาะแล้วพี่น้งองป๊ะ มาอีกแล้วพี่น้องโอ้นี่เป็นปลากแก้ออกแลวลายๆเลยนี่ ta sẽ càng Hơi Bà bu bà bu Hơi Bà bu đâu ừ. Tôi nháy khắc nè Đây tỉnh bà bu lẽ bà đi Chủ nhọn ơi มาออกไหมเอ,อเอ้าเกาะเฉยเฮ้ยพี่น้องมาอยู่ด้ y ดิมีปะบูมีปะปากมีปะสะกังโู้สุดยอดเลยดิผลงานพอดียวังอีกดังเดียวพี่น้องไปไปดูกันดังสุดท้ายไปดนเอดใหม่เกาะไว้ดึงมาทิลุมพู นี่คือด่านที่สามมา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 หยุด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  stop stop โอเคหล่นกันพี่น้องมีปลาบอยังไม่หอนเฮ้ยมาแล้วปลาสกังนี่คือปลาทิวิดพี่น้องปลาสกังปลาสกัง เฮ้ยปาบูมาอีกแล้วพี่น้องอต,ตัวใหญ่เลยนี่ปาบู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 เฮ้ยรัสการอีกแล้วอ่ะโอ้ ก็ตลอดพี่น้องทั้งลูกนะเฮ้ยเบ็ดเลยว่ะก็ตอนนี้พี่น้องห่างจากที่ว่าเฮายาเบ็ดยามองที่ว่าสันเร็ดกันแล้วเนาะ เบิ้งปลาของเราได้ลายสำเร็ตัวนี้มันคือด่างจุดท้ายพี่น้องนี่ได้จิโต๊ะหนึ่งสองสามสี่กับอันปลาบูนี่กระบูตัวแบบนี่ใหญ่พี่น้องนี่ด่างตัวที่สองอันนี้ตัวทวิตนี่นะได้ปลาตัวสี่โต๊ะพี่น้องตัวทวิตนี่นะได้บลาลายสำ โอ้ปลาเพี๋ยพี่น้องนี่ปลาเพี๋ยเล้วสิปิดป่าก่อนพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี่แหละพี่น้องก็พอได้กินอยู่น,นั่นนี่ผลงานพอดียวพี่น้องเอ้ยนี่ฮาชิป,ปิงกินช่องโตนี่ปลาเพียกับปลาบูพระพัดดุลอะไรไ้กินนะนะปลาบูนี่นะฮาชิป,ปิงกินก่อนในการชุดนี้คนระับเมื่อฝากตอนคนอยู่คน กินปลาป,ปีงปิงปลาแล้วพี่น้องปลาบูก,กับปลาเพียเอาปิงให้มันชุบก่อนและะ้วก็เอาไปลางปลาตลนดเลก็ลางมองเอาเกียยเกียยไวน้นองหลังจากกินกินปีงปลาแล้วเอากระซิเมื่อเอาก็ได้เก็บม,มองแล้วพี่น้องเก็บม,มองแล้วและะ้วก็ปลาเขาใช้ทงเขาทำทะเลล่า,ลาง นกอนสิลังมันปาตุกพี่น้องเลยเกือบเดือนไปไปลายแล้วฝนบน่มีตกจักดีเลยเข้าให้เข้าหนา้าตายไปเบิดเขาจะกินยังปีหนหาพี่น้องเพราต้องฝนฝาอากาศจมูอนี่ขันยอมเลยเบื้งตัวนี้กำลังแดดแห้งอยู่เลยเบิง่งไข่นะเต็มเลยพี่น้องไขป่ปลา คพี่น้องตอนนี้คือสุกแล้วอหอมคัมกบอพี่น้องปลาบูกับปลาพี่อ่ะกินผพ้เดียวเอาสองตัวก็พอกินแล้วพี่น้องน,นี่พี่น้องมีแก้วแล้วก็มีปลามีข้าวเหนียวหอมๆตอนเสานี่นะตัดแซ่บอยู่ได้มากินเลยเฮาบัดนี้ มาแมา่พี่น้องมามาเดู้เด็ดกับเป๋านั่นนี่นนปลาบูเลยนี่น,นี่สีดงามพี่น้องนี่จำใจจับจงบัด สีนปลาพี่นอนะ้องเนาะสน้าบูนพี่น้องกิน ซีดมันลายนะปลาบูนุ่มหากินมันนุ่มไปหน่อมนย,ยอมันจะคล้ายๆกับอะไรปรากฏมันจะคือกันแหละกับต,ตอนนี้เธอว่ากินข้าวอิ่มพี่น้องเธอว่าโอ้แ่บขดกิลีพี่น้องเลย ก้าที่เราจะล่างปลานเนาะ้เอาจะขวัวปลาก่อนหลังจากเอาใช้มือพี่น้องเป็นล่างปลาเนี่ยคนเปิดหมดเลย โอเคพี่น้องผ่านการถือว่ากินเข่าลางปลาหาครัวปลาละเอียดแล้วตอนนี้ก็สิเดินทางไปเมื่อแหละกัคลิปวิดีโอนี้กัากาฝากจบสำเนียงวิกรพี่น้องกับวิมิยังไลนะ์เนาพาพี่น้องไปบึงวิธีหาอยู่หากินแบบผู้เดียวนะก็สิได้ไลน์สำเนียก็คือทเท่นพี่น้องปลานะถือกับลายบรนไดเบ็ดกับวมีจะโตเลยก็จะเริ่มติดตามต่อคลิปต่อไปพี่น้องนอะคลิปนี้กั ขอเข้าใจที่ติดตามรับชมแต่ต้ตตนจนจบพี่น้องเนาะก็เพราะท่าจะว่าเขาไปเบื้องแรกก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องเพื่อดันคลิปต่อไปใคออรมีแห้งพี่น้องเอลยเนาะอย่าลืมติดตามต่อคลิปหน้าเลยเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบาย